สวัสดีครับท่านผู้ชม เมืองไทยที่หนึ่งครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับรายการที่จะนำพาแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่แหล่งท่องเที่ยวนอกกระแสที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันมากนัก นำมาบอกกล่าวบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้รู้จักรับรู้ กันไว้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบเก้าแล้วจะนำพาท่านผู้ชม มายัง ถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ มาดูภาพแกะสลักนูนต่ำสมัยทวารวดี ที่อยู่ภายในถ้ำบนภูเขาสูง ในเขตพื้นที่ของตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ บอกว่ามาสระบุรีท่านผู้ชมนึกภาพออกเลยนะครับ ว่าเป็นเมืองที่ มีภูเขาหินปูนดาดดื่นแทบจะทั่วทั้งจังหวัดนะครับ ในขณะที่ก็มีโรงปูนกระจายกันอยู่แทบทั่วทั้งจังหวัดเช่นกัน ธรรมชาติสร้างภูเขาหินปูนเมื่อกว่า ห้าร้อย ล้านปีก่อน แต่ในปัจจุบันนี้หินปูนเหล่านั้นถูกโรงโม่นะครับ ระเบิดนำไปใช้ประโยชน์ ถ้ำพระโพธิสัตว์แห่งนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของการระเบิดหินนะครับ เมื่อไม่ไม่นานมานี้ก็มีข่าวเรื่อง มีสัมปทานห่างจากถ้ำพระโพธิสัตว์ไม่กี่กิโลนะครับ มีการระเบิดหินดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จึงสุ่มเสี่ยงกับการถูกทำลายอย่างมาก เส้นทางจะนำพาเราเข้ามาภายในเขต วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ เหมือนกับถนนเขาตัดตรงมาหาที่นี่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเราจะเข้าสู่เขตวัดแล้วนะครับ ผ่านประตูนี้ไปแล้วยังไม่ถึงจุดจอดรถนะครับท่านผู้ชมเข้าไปอีก ข้ามสะพานแคบๆนะครับไปก็จะเห็นลานจอดรถเห็นเจดีย์ด้านหน้านะครับ และขอเตือนท่านผู้ชมว่า สัมภาระสิ่งของทั้งหลายนะครับ ถ้าอยู่หลังท้ายรถที่ไม่มีอะไร ปิดบัง หรือว่า ป้องกันแน่นหนานั้นระวังลิงนะครับ ลิงที่นี่เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะมารื้อรถท่าน นำสิ่งของภายในรถออกไปนะครับ ดังนั้นดูแลให้ดีเก็บกวาดกันให้เรียบร้อยนะครับ จอดรถตรงหน้าเจดีย์ด้านหน้านี้ก็ได้ หรือจะอ้อมเจดีย์ไปอีกด้านหนึ่งก็มีลานจอดรถเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ไม่ว่าจะจอดที่ไหนก็ระวังลิงก็แล้วกันท่านผู้ชม ดูแลรถให้ดีนะครับ ตรงนี้มีเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ ด้านล่างทำเป็นโถง ไม่ทราบว่าข้างในเขาใช้เก็บอะไรนะครับ เพราะว่าเขาปิดนะครับ ด้านหลังเจดีย์จะเห็นว่ามีภูเขาหินปูนสูงตระหง่านอยู่ในพื้นที่นะครับ นี่แหละครับคือไฮไลท์ของบริเวณถ้ำพระโพธิสัตว์แห่งนี้นี่ครับเขาปิดนะครับ ด้านล่างทำเป็นตัวคล้ายๆเป็นโถงนะครับ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้ เราก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านในบ้างนะครับ อีกด้านหนึ่งของเจดีย์นะครับ จะมีต้นไทรงาม ให้ร่มเงาในพื้นที่หลายตารางเมตรเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไทรงามในพื้นที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์แห่งนี้นะครับ ภายในบริเวณวัดมีต้นไม้ค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับท่านผู้ชม ร่มรื่นเลยนะครับ เดินไปตามทางปูนนะครับท่านผู้ชม ทางเส้นนี้จะนำพาเราไปยังถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ เดินไปสักหน่อยด้านขวามือจะเห็นเป็นน้ำตกหินปูนขนาดเล็กนะครับ เนี่ยครับ ชื่อน้ำตกจปรนะครับ เหตุที่บอกว่าชื่อน้ำตกจปรเพราะว่ารัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านเคยเสด็จมาที่นี่แล้วก็มีการจารึกพระนามย่อจปรไว้ในบริเวณด้วยนะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอนะท่านผู้ชม ไม่รู้อยู่บริเวณไหนไม่รู้ หน้าน้ำจะมีน้ำนะท่านผู้ชม หน้าฝนประมาณเดือนสิบเดือนอะไรพวกนี้ครับ ภาพนี้ผมถ่ายช่วงประมาณช่วงวันออกพรรษานะครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะ น้ำนี่เป็นน้ำผุดนะครับ เป็นน้ำผุดออกมาจากรอยแตกของหินปูน ชื่ออีกชื่อหนึ่งของที่นี่จึงได้ชื่อว่าวัดถ้ำเขาน้ำพุนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือวัดถ้ำพระงามนะครับ มีหลายชื่อเลย แต่คนก็จะรู้จักกันในนามถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ นี่น้ำตกจะตกมาชั้นเดียวครับ เป็นน้ำตกหินปูน หลังจากนั้นก็เดินตามบันไดนะครับ จะมีบันไดขึ้นไปชั้นที่อยู่ด้านหลังน้ำตกนะครับ แล้วก็จะมีบันไดปูน เราก็เดินขึ้นไปตามบันไดปูนนะครับท่านผู้ชม บันไดปูนนี้จะนำพาเราขึ้นไปอย่างถ้ำด้านบนนะครับ เห็นว่ามีทั้งหมดประมาณเกือบสามร้อยขั้นนะครับ แรกๆนี่ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่ แต่พอขึ้นไปสักหน่อยทางจะเริ่มชันแล้ว ผมเลือกมาในช่วงหน้าฝนเพราะว่าตามภูเขาหินปูนเหล่านี้จะมีพืชพันธุ์ที่น่าสนใจหลายชนิดที่ขึ้นอยู่ตามซอกหินซอกผานะครับ เดินขึ้นไปในระดับจุดหนึ่งแล้วเนี่ยจะเห็นมันเป็นจุดชมทิวทัศน์นะครับ เห็นเป็นจุดชมลักษณะภูมิประเทศแบบคาร์ส หรือภูมิประเทศแบบหินตะปุ่มตะป่ำของภูเขาหินปูนนะครับ จุดชมวิวนี้จะอยู่กลางๆของเส้นทางครับ ค่อนไปทางด้านบน เดินขึ้นไปอีกหน่อยครับ ก็จะชันๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะถึงด้านหน้าถ้ำด้านบนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเรา ที่นี่นะครับมีถ้ำอยู่ทั้งหมดหกคูหานะครับ แต่คูหาที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือถ้ำพระโพธิสัตว์แห่งนี้ครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของบันไดที่ขึ้นไปก็จะเจอถ้ำแห่งนี้เป็นที่แรกนะครับ มีประตูทางเข้าด้านในติดไฟนะครับ เรามุดรั้วมุดประตูเข้าไปด้านในนี่ครับ เห็นลักษณะด้านในนะครับ จะมีเจดีย์องค์ขนาดเล็กนะครับ คงจะสร้างมาไม่นานในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัวลักษณะถ้ำจะเป็นโถงโล่งๆกว้างๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยมีหินงอกหินย้อยนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ สังเกตว่าด้านบนของตัวเจดีย์นี้สูงขึ้นไปจากพื้นเนี่ยราวๆสัก สามสี่ เมตรจะมีรูปสลัก ตรงนี้จะเป็นโถงค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับ แล้วก็จะมีหลืบถ้ำเล็กถ้ำน้อยต่อเชื่อมกันไปหลายหลืบ รูปสลักโนนต่ำนี้เป็นรูปของบุคคลหกคนนะครับ เราดูอย่างนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกับที่ถ้ำเขางูจังหวัดราชบุรีใช่ไหมครับ เป็นศิลปะแบบทวารวดีนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า นักวิชาการบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่มีทั้งเทพเจ้ามนุษย์อสูรคนธรรพ์มาเฝ้าเพื่อจะสดับฟังธรรมนะครับ ในคัมภีร์ที่แสดงพุทธประวัติฝ่ายมหายาน ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้เข้าใจว่าคงจะเผยแพร่เข้ามาในสมัยที่ทวารวดีกำลังรุ่งเรืองนะครับ จากโถงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีทางเดินไปยังหลืบถ้ำต่างๆได้ หลายเส้นทางนะครับ หลายคูหา นี่เราพาเดินเข้ามายัง เส้นทางที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้างในเขาติดไฟไว้หมดนะครับท่านผู้ชม ทำให้เห็น พื้นที่ด้านในได้อย่างชัดเจน แต่ว่าอย่างที่ปรากฏตามในคลิปนะครับท่านผู้ชมว่าไม่ค่อยมีหินงอกหินย้อยเท่าไหร่นะครับ จะเป็นโพรงถ้ำเป็นโถงถ้ำเฉยๆ นี่เรามาเริ่ม อีกครั้งหนึ่งตรงที่ลานเจดีย์นี้นะครับ ก็จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกนะครับ อย่างที่บอกว่าตรงนี้ถ้าจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปในหลืบต่างๆนะครับ ที่เชื่อมต่อกันนะครับ อันนี้เราเข้าไปอีกโถงหนึ่ง แต่ลักษณะของ ไม่ว่าจะเป็นโถงไหนก็ตามที่เราเดินเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยมี หินงอกหินย้อยเท่าไหร่นะครับ ถ้ำนี้เป็นลักษณะเป็น เพิงถ้ำสูงๆ แล้วก็มีโถงถ้ำเล็กๆต่อเชื่อมไป นะครับ ตามที่ปรากฏในภาพเลยนะครับ พื้นที่จึงเหมาะกับการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ท่านอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมท่านจึงสันนิษฐานว่าถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำที่จำศีลภาวนาของนักบวชและฤาษี เพราะว่าที่นี่เป็นที่พักอาศัยได้รวมทั้งมีแหล่งน้ำอยู่ไม่ไกล นะครับ คือตัว น้ำตกน้ำพุนั่นแหละครับ สถานที่จึงเหมาะควรกับการตั้งหลักแหล่งพำนักอาศัยของบรรดานักบวช หรือไม่ก็เป็นชุมชนและผู้คนที่อยู่ในพื้นที่สูงบนภูเขานะครับ อาศัยผลผลิตจากในป่าและบริเวณนั้นหาเลี้ยงชีพ นี่ท่านอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมท่านสันนิษฐานไว้อย่างนี้นะครับ ภาพสลักนูนต่ำอย่างนี้ เราจะเห็นว่า พบเจอได้ในทางอินเดียตอนใต้นะครับ แบบคันธระคันธราชที่อยุธยาก็มีนะครับ หรือที่เขางูราชบุรีอย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นพระนั่งห้อยขาแบบนี้นะครับ ศิลปะแบบทวารวดีนี้ถ้าดูบ่อยๆ ดูหลายๆครั้งหลายๆที่ท่านผู้ชมเราดูเราจะรู้เลยนะครับ ผมก็บรรยายไม่ถูกว่าเป็นยังไงแต่ว่า รูปลักษณ์ก็อย่างนี้ครับ ปูนปั้นเอ่ยใบเสมากงล้อธรรมจักรเอ่ยเหล่านี้ก็ทวารวดีทั้งนั้นนะครับ ถ้ำแห่งนี้จึงไม่ได้มีความสวยงามทางธรรมชาติแบบถ้ำทั่วไปแบบที่ว่ามีหินงอกหินย้อย แต่เป็นถ้ำที่มี ความหมายมีความสำคัญในทางโบราณคดีนะครับ ที่นี่จึงได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังพอมีหินงอกหินย้อยอยู่บ้างนะครับ ผมก็เลยรวบรวมเอามาฝากท่านผู้ชมครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ทิ้งกลิ่นอายของการมาเที่ยวถ้ำ ส่วนถ้ำอื่นๆที่เหลือนั้นก็ มีหินงอกหินย้อยบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีพุทธรูปอยู่ภายในถ้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกกันนะครับท่านผู้ชมกลับออกไปครับ นี่หน้าฝนเนี่ยครับท่านผู้ชม จะมีพวกพืชพวกหยาดนะครับอันนี้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นหยาดอะไรนะครับ ขึ้นออกดอกกันในช่วงหน้าฝน ผมถึงมักชอบเดินทางมาตามภูเขาหินปูนในช่วงหน้าฝนนี่ไงครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพราะมาหน้าฝนเราถึงได้เห็นน้ำตกจปรมีน้ำนะครับ ถ้ามาช่วงอื่นนี้จะไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่า ต้นน้ำตกจปรจะเป็นน้ำผุดนะครับ ที่ผุดขึ้นมาจากตามรอยแยกของภูเขาหินปูน แต่ว่าก็ต้องอาศัยปริมาณน้ำที่มาจากที่อื่น แล้วซึมลงไป ลงไปรวมกันในชั้นน้ำใต้ดิน ก่อนที่จะดันผุดออกมากลายเป็นน้ำผุดอย่างที่เราเห็นนั่นนะครับ เป็นอันว่าเรากลับมาที่เจดีย์องค์ขาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีลำธารเล็กๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราข้ามลำธารไปอีกด้านหนึ่งจะเจอพระอุโบสถนะครับ นี่เป็นต้นไทรทรงปลูกของสมเด็จพระเทพนะครับ ปลูกอยู่ข้างพระอุโบสถ เมื่อกันยายนปีสามหนึ่งครั้งที่เสด็จมาที่นี่ นี่ครับ พระอุโบสถหลังเล็กๆนะครับ มีภูเขาหินปูนเป็นฉากหลังอยู่ด้านหลังนะครับ เสียดายโบสถ์เขาไม่เปิด ซึ่งเหล่านี้เป็น สิ่งประกอบที่อยู่ภายในบริเวณ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์แห่งนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่สนใจ ในเรื่องของโบราณคดีนะครับ ได้เข้ามาเที่ยวชมพื้นที่จริงกัน รบกวนท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการออกไปทำคลิปครั้งต่อๆไปมานำเสนอท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีนะครับ